ทำไงอีกทำหน้า
นมนิดนมนิดนม
ไงอีก ทำหน้าไงอีก หนูกินอะไรครับ เอาวางไว้เดี๋ยวหกอ่ะ ทำหน้าไงอีกถ่ายรูปต้องทำหน้าไงอีก เมื่อกี้หนูทำง่ายตักจูเหรอ เฮ้ย ทำหน้าหล่อท่าหล่อ ท่าหล่อ แบ๊วแบ๊วแบ๊ว แบ๊วไงแบ๊ว แบ๊วจิ้มแก้มอ่ะ เนี่ย
นม
สวัสดีครับก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ โอ๊ยตีหัวตัวเองไหมอะลูก